ฟังเมื่อสักครู่นี้รู้สึกชื่นชอบตรงที่บอกว่า เราต้องการเงินบริจาค ที่เป็นเงินบริสุทธิ์ ไม่ต้องการท่อน้ำเลี้ยง จากที่ไหนอย่างไร ก็เขาเรียกว่าเป็น ไปตามโคลงสี่สุภาพที่พวกเราคุ้นชินกันเป็นอย่างดี ความว่า ถึงจน ทนสู้กัด กินเกลือ อย่าเที่ยวแล่เนื้อเถือ พวกพ้อง อดอยากเยี่ยงอย่างเสือ สงวนศักดิ์ โตก็เสาะใส่ท้อง จับเนื้อกินเอง ถึงจนทนสู้กัดกินเกลือ อย่าเที่ยวแล่เนื้อเถือพวกพ้อง อดอยากเยี่ยงอย่างเสือสงวนศักดิ์ โตก็เสาะใส่ท้อง จับเนื้อกินเอง ต่อเนื่องจากคุณเนตร ท่านได้มาปราศัย เชื่อม รายการนะ อาตมาจะขออนุญาตตั้ง Facebook Live เพื่อถ่ายทอดออกรายการวิทยุด้วย เป็นการผ่อนแรงนะ เนื่องจากว่าอาตมาต้องออกรายการวิทยุทุกวัน วันละ 3 ชั่วโมง ฉะนั้นถ้าได้เทศสัก 40 นาที 50 นาทีเนี่ยก็ได้ผ่อนแรงไปได้ 40 นาที 50 นาที เพื่อความเบิกบานแจ่มใส เป็นกำลังใจไปชีวิต เราขอส่งเสียงจากสะพานชมัยมรุเชษฐ์ เวทีการชุมนุม เพื่อ เปิดเผยความจริง เกี่ยวกับประเทศชาติประชาชน โดยเรามีจิตใจมุ่งมั่น ในการ ทำนุบำรุงรักษา สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ให้อยู่ยง คงทน ตราบนานเท่านาน เรามีความเชื่อเหลือเกินว่า ด้วยเรี่ยวแรง กำลังกายกำลังใจ ของประชาชนคนที่มีความมุ่งมั่น ในฐานะเป็นพลเมือง ซึ่งแปลว่า เป็น กำลังของเมือง หรือเป็นคนทำให้เมืองมีพละกำลัง เนี่ยจะทำให้ประเทศไทยไปประเทศไทยประเทศชาติของเราไปรอดได้ แม้จะมีคำถามในช่วงที่ผ่านมาว่า ประเทศไทยของเราเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ failed state แล้วหรืออย่างไร ยอมได้เข้าใจความหมายคำว่า failed state มากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้าง ก็หมายความว่าเรากำลังเข้าสู่ภาวะรัฐล้มเหลวหรือไม่ ถ้าเราเข้าสู่ภาวะ รัฐล้มเหลวเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะยืนหยัดสถานภาพของรัฐให้ดำเนินไปข้างหน้าได้ เราจะไม่มีเครดิต เราจะไม่มีความน่าเชื่อถือ ในระดับนานาชาติ หรือในระดับโลกแต่ประการใด เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่เรียกว่า Moody เนี่ย ลดลำดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทยลงไปนะ ในระดับที่ต่ำมาก จนกระทั่งเราฟังข้อมูลแล้วตกใจว่าทำไม Moody เนี่ยจึงจัดอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทยลดต่ำลงถึงปานชนี้ ซึ่ง เมื่อเขาเป็นองค์กรระดับโลกเราก็ต้องฟังเขาไว้ด้วยเนาะ เราจะพยายามแถ เอาข้างตัวเข้าข้างตนเองว่าเราเนี่ยยังดีอยู่ ความเจริญเติบโตในประเทศไทยของเราอะยังเป็นไปได้อยู่ อันนี้มันก็เป็นการโกหกหลอกลวงตนเองเกินไป เท่าที่เป็นอยู่ ขอโทษ <coughs> ขอบคุณคุณตีเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคด้วย ท่านเป็นคนดูแลเอาใจใส่เห็นอะไรขาดตกบกพร่องก็ช่วยแก้ไขโดยปัจจุบันทันด่วน ไม่ปล่อยปละละเลย อาตมา มักจะบอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ย จริงๆจะดีไม่ดีมันอยู่ที่เราอะ ดังถ้อยคำที่เรามักจะได้ยินว่าจะปลูกพืชต้องเตรียม ดิน พวกเราช่วยเติมข้อความนี้กันหน่อยสิ จะปลูกพืชต้องเตรียม ดิน จะกินต้องเตรียม อาหาร จะพัฒนาการต้องเตรียมประชาชน จะพัฒนาคนต้องเริ่มต้นที่ใจ จะพัฒนาใครต้องพัฒนาตัวเราเองก่อน อันนี้เป็นถ้อยคำ ดังนั้นการที่เรามาตำหนิติเตียน สี ปัจจุบันนี้รู้สึกมีสีที่อาตมา กำลังวิพากษ์วิจารณ์อยู่ คือ 1 สีแดง 2 สีอะไรนะสีส้มเนาะที่อาตมาค่อนข้างวิพากษ์วิจารณ์อยู่เนี่ย 1 สีแดง 2 สีส้ม ที่กำลังมาแรงปัจจุบันนี้คือสีอะไรรู้ไหม สีเทา สีเทา นะโยม โยมนั่งหัวเราะเอามือปิดปากเลยทีเดียว สีเทากำลังมาแรงนะ จนกระทั่งหลายคนบอกว่าเอ๊ะประเทศไทยเราเนี่ย หรือจะเป็นประเทศเทาอะ เนาะ การซื้อเสียงมาแรงมากโยม การซื้อเสียงการ ดำเนินการเมืองแบบใช้เงินเนี่ย มาหนักหนาสากันมากเหลือเกิน จนกระทั่งอาตมามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ หรือประชาธิปไตยของเราเนี่ยจะกลายเป็นธนาธิปไตยไปเสียแล้วธนาเนี่ยก็คือธนบัตรนี่แหละ เอาธนบัตรเป็นใหญ่ เอาเงินเป็นใหญ่ เป็นลักษณะ money make power and power make money โยมฟังรู้เรื่องไหม money แปลว่าเงิน make แปลว่าทำหรือสร้าง power แปลว่าอำนาจ money make power แปลว่าเอาเงินเนี่ยไปหาอำนาจในขณะเดียวกัน power make money หมายความว่าก็เอาอำนาจเนี่ยมาหาเงิน คือเอาเงินเนี่ยเอาเงินไปซื้ออำนาจ เช่นไปซื้อเสียงเนี่ยสสซื้อเสียงเนี่ยเป็นพวก money make power ทั้งนั้นแหละ แล้วพอได้อำนาจมาแล้วทำยังไง เอาอำนาจนั้นมาหาเงิน เวลาจะโหวตแต่ละทีแต่ละทีเนี่ยได้ยินว่านะจริงไม่จริงเนี่ยก็ตามที่โยมเคยได้ยินนั่นแหละ มีการแจกกล้วยเนาะ แต่จริงๆกล้วยเนี่ยเป็นพืชที่ดีนะทุกวันนี้เอาไปใช้ กับเรื่องที่ไม่ดี ทำดีๆเอาไปใช้ในเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยจนกระทั่งเสียความหมายเยอะมากโยมว่าไหม ยังแจกกล้วยเนี่ยอาตมาอยากแจกนะแต่ทุกวันนี้ไม่กล้าเอากล้วยมาแจกแล้วเดี๋ยวท่านจันเดี๋ยวคนเอาไปพูดต่อๆกันว่าท่านจันเนี่ยแจกกล้วยนะ <laughs> คือคำว่าแจกกล้วยความหมายทุกวันนี้เป็นลบไปแล้ว แต่โยมทราบไหมว่ากล้วยเนี่ยเป็นผลไม้ที่ดีมาก จนถึงขนาดที่บอกว่ากล้วยเป็นผลไม้ที่ดีที่สุดก็ว่าได้ในปัจจุบันนี้ วันก่อนทราบจากคุณปองพลอดิเรกสาร ลูกชายของคุณพ่อประมาณอดิเรกสาร โยมพอจะทันชื่อเหล่านี้เนาะ แต่ปรากฏว่าประมาณอดิเรกสารเนี่ยท่านเสียชีวิตตอนอายุ90กว่าปีเอาเถอะโยมจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ในตอนที่เขามีชีวิตอยู่หรือทำการเมืองอะไรก็สุดแท้แต่เถอะแต่สิ่งที่เรามาเห็นด้วยกับเขาก็คือทุกครั้งที่เขารับประทานอาหารจบหนึ่งมื้อเนี่ยเขาจะกินกล้วยน้ำว้าหนึ่งผลเสมอ อันนี้เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องทำตามนะ เอาทักทายลูกๆหลานๆด้วยนะลูกนะ ขอให้เจริญลูกๆลูกสาว เจริญเจริญ นะฝากประเทศไทยให้ห่างไกลคาสิโนนะลูกนะ นั่นเห็นไหมนิดหน่อยก็ขอฝากกันนะ เห็นเด็กๆเห็นเยาวชนเนี่ยอาตมาจะไม่ปล่อยให้ผ่าน คือจะไม่ปล่อยให้เด็กๆเยาวชนเป็นคนอื่น จะพยายามบอกเขาลูกๆช่วยกันดูแลประเทศไทยให้ห่างไกลคาสิโนนะลูกนะ ลูกๆอย่าให้ประเทศไทยเนี่ย ตั้งคาสิโนถูกกฎหมายโดยเด็ดขาดนะลูกเอ้ย มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานมีศิษย์บอกศิษย์บอกต่อๆกันไปด้วยว่าลูกๆต้องไม่ยอมให้มีบ่อนการพนันขนาดใหญ่ถูกกฎหมายในประเทศไทยให้จงได้นะลูกนะ ฉะนั้นโยมไม่ต้องแปลกใจนะหนุ่มๆสาวๆเดินผ่านเนี่ยเขาจะมีส่วนร่วมไม่ส่วนร่วม เขาจะมีส่วนร่วมไม่มีส่วนร่วมไม่สนใจ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกว่างั้นเนี่ยโยมเนาะ น้ำหยดลงหินหินมันยังกร่อน แล้วหัวใจอ่อนๆ ของคนไทยทำด้วยอะไร เนาะ อาตมาก็มีหน้าที่สื่อสารความรักความเมตตาความปรารถนาดีให้กับรุ่นลูกของเราที่เดินไปเมื่อกี้เนี่ยรุ่นลูกของเรารุ่นหลานของเราทั้งนั้นแหละเนาะ รุ่นเรานี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเนาะซึ่งโดยวัยเนี่ยก็ห่างไกลจากรุ่นที่เขาเดินผ่านมาผ่านไป หรือขับรถนั่งรถผ่านมาผ่านไปโดยประการต่างๆเรามีหน้าที่ต้องแสดงความรักต่อลูกเต้าเหล่าหลานของเรานะ แม้เขาจะยังไม่เห็นด้วยอย่างเราอะ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ดีอะ ลูกเราหลานเราเนี่ยยังขาดข้อมูลอะไรหลายอย่างเยอะ แล้วอีกประการหนึ่งลูกไทยหลานไทยของเราเนี่ยส่วนใหญ่ไปเสพข้อมูลที่ไม่สร้างปัญญาสักเท่าไหร่อะจริงไหมโยมโดยเฉพาะข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตข้อมูลทางโทรศัพท์มือถือ โดยส่วนใหญ่นะ โดยส่วนใหญ่อาตมาขอขีดเส้นใต้ว่าโดยส่วนใหญ่ เป็นข้อมูลที่ทำลายสติปัญญา โยมเห็นด้วยกับอาตมาไหม โดยส่วนใหญ่ทางโทรศัพท์มือถือเนี่ย เป็นข้อมูลทำลายสติปัญญา มีส่วนน้อยเองที่โทรศัพท์มือถือเสริมสร้างสติปัญญา เช่นการเผยแพร่ข้อมูลการชุมนุม อันนี้เสริมสร้างสติปัญญา เนี่ยการเผยแพร่ Facebook Live ที่กำลังถ่ายทอดอยู่เนี้ย อันนี้กำลังเสริมสร้างสติปัญญาแต่น้อยส่วนใหญ่เปิดไปนี่มีเรื่องอะไรที่ลามกอนาจารเพียบเลยโยมไหม เนาะเรื่องทางเพศเรื่องผู้หญิงหน้าด้าน เรื่อง จริงๆไม่ว่าจะเป็นผู้ชายก็หน้าด้านด้วยทั้งผู้หญิงผู้ชายหน้าด้านอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเพียบเลยทีเดียว เพราะนั้นเมื่อเรามีทัศนคติแบบนี้เนี่ย เราก็จะไม่มองลูกไทยหลานไทยของเราด้วยความรู้สึกเชิงลบ พูดก็พูดเถอะเราจะไม่สร้างกำแพงเบอร์ลิน ปิดกั้นความ รู้ ด้วยความรักระหว่างเรากับลูกไทยหลานไทย เนี่ยอาตมาเทศที่สันติอโศกเนี่ย เห็นผู้ใหญ่ระดับคุณยายกับคุณแม่ พาลูกพาหลานมานั่งฟังเทศอายุ7 ขวบ 8 ขวบ ล่าสุดเนี่ยท่านประธานมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนคุณหมออรพินทิพย์เวช พาหลานชายชื่อเด็กชายทอน เด็กชายทอน อายุประมาณ7 ขวบ 8 ขวบ มาฟังอาตมาเทศที่สันติอโศก ตอนแรกเนี่ยเด็กก็นั่งอยู่กับยายและกับแม่ ที่สุดเด็กมานั่งคู่อาตมา มานั่งที่พื้นอาตมานั่งบนธรรมาสน์ที่เทศ ปรากฏว่าเด็กชายทอนเนี่ยนั่งฟังอาตมาเทศตั้งแต่ต้นจนจบใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงเศษๆแล้วก็มีเด็กอีก3 คนคนเล็กสุด3 ขวบ คนเล็กสุด3 ขวบมานั่งฟังอยู่ในกลุ่มนั้น โยมอาตมาขออนุญาตบอกกับโยมตรงๆนะ อาตมาเนี่ยอาจจะมีข้อบกพร่อง ในบางเรื่องบางสิ่ง ข้อด้อยในหลายด้านแต่ข้อเด่นของอาตมาอยู่ประการหนึ่งคืออาตมาสามารถเทศให้เด็กฟังกับผู้ใหญ่ฟังในเวทีเดียวกันในที่เดียวกันได้ โยมว่าไหม คือผู้ใหญ่ก็ฟังได้ด้วย เด็กก็ฟังกับอาตมาได้ด้วย จนกระทั่งสามารถผ่านไปเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเด็กก็อยู่กับอาตมายังมีความสุข ผู้ใหญ่ก็อยู่กับอาตมายังมีความสุขโดยไม่ทิ้งทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลย ฉะนั้นถ้าโยมเห็นว่าอาตมาพอจะทำเรื่องนี้ได้ กรุณาพาลูกเล็กๆมานะยิ่งเล็กเท่าไหร่อาตมายิ่งชอบ พามาพบอาตมา พามาฟังอาตมาเทศ อาตมาก็จะเทศให้ฟังให้เด็กๆฟังพร้อมกับเทศให้ผู้ใหญ่ฟังนะแล้วก็ไปด้วยกันได้ อาตมาค้นพบว่าตนเองพอจะมีความถนัดเรื่องนี้อยู่บ้างพูดก็พูดเถอะพอจะมีพรสวรรค์เรื่องนี้อยู่บ้าง คือสามารถไปกับเด็กไปกับผู้ใหญ่ไปกับคนทุกวัยโดยที่ไม่ได้ทิ้งคนวัยใดวัยหนึ่งเจนใดเจนหนึ่งไปเลย เนี่ยคือสิ่งที่เรามาค้นพบตัวเอง แต่ก็นั่นแหละส่วนใหญ่ผู้ใหญ่จะคิดว่าเราเองเนี่ยก็มีความชอบอีกวัยหนึ่ง ในขณะที่เด็กเขาก็มีความชอบอีกวัยหนึ่งเพราะนั้นเมื่อเราไปที่ไหนเนี่ยเด็กก็ คนละวัยคนละความชอบกับเราอะก็ต่างคนต่างไปก็แล้วกันผู้ใหญ่ส่วนใหญ่จะคิดแบบนี้ อาตมาฝากบอกกับผู้ใหญ่ว่าการคิดแบบนี้เนี่ยเป็นการคิดที่ไม่ถูกต้อง โยมจำไว้ ถ้าโยมมีลูกเต้าเหล่าหลานวงวานบ้านเครือเนี่ย โยมควรจะพาลูกเต้าเหล่าหลานวงวานบ้านเครือเนี่ยมาร่วมกิจกรรมกับโยมด้วย ไม่ต้องอื่นไกลเนี่ยเรามาชุมนุมที่เวทีคปท.เนี่ยถ้าเรานำพาลูกเต้าเหล่าหลานวงวานบ้านเครือของเรามาด้วย จนถึงขั้นที่เรียกว่า โยมเคยได้ยินในเรื่อง ตั้งแต่สมัยพุทธกาลไหม อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใช้เงินจ้างลูกไปฟังธรรม โยมเคยได้ยินไหม อนาถบิณฑิกะเศรษฐีใช้เงินจ้างลูกไปฟังธรรม กล่าวคือ ลูกไม่ได้มีความเต็มใจตั้งใจไปฟังธรรมหรอกแต่ลูกอยากได้เงิน อนาถปิณฑิกะเศรษฐีก็เลยใช้เงินจ้างลูกไปฟังธรรมตอนแรกจ้างลูกไปวัดเฉยๆก่อน ลูกก็สักแต่ว่าไป ที่สุดแล้วเนี่ยก็ไม่ได้อะไรกลับมานอกจากไปแล้วกลับมารับเงิน ต่อมาอนาถปิณฑิกะเศรษฐีเอาใหม่ บัดนี้จ้างให้แพงขึ้น ให้เงินมากขึ้น แล้วก็บอกว่าจงไปจดจำธรรมะ จงไปจดจำคำสอนของพระพุทธเจ้ากลับมาบอกพ่อด้วยนะลูกนะ ตอนนี้ก็เลยต้องไป พยายามกำหนดจดจำ พระพุทธเจ้าก็มีวิธีการแสดงธรรมมานะ จนกระทั่งในที่สุดเนี่ย ลูกของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยก็เข้าซึ้งถึงธรรมะ กลับมาเนี่ยคราวนี้บอกว่า ไม่ต้องการค่าจ้างแล้วเพราะลูกเนี่ยต้องการได้ค่าจ้างที่ยิ่งกว่า นั่นคือค่าจ้างทางใจ โยมไปจะเข้าใจไหม ค่าจ้างทางใจ ต่อมาก็ไม่ต้องจ้างอีกแล้วไปเอง เป็นไปเอง เพราะนั้นธรรมะเนี่ยจริงๆไม่อร่อย แต่ถ้าฟังบ่อยๆก็อร่อยไปเอง ธรรมะเนี่ยไม่อร่อยแต่ถ้าฟังบ่อยๆก็อร่อยไปเอง แม้กระทั่งวิชาการทางด้านการเมืองหรืออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ ปัญหาความรู้ในเรื่องเศรษฐกิจที่พวกเราได้ฟังจาก บรรดาวิทยากรปฏิบัติกรบนเวที อาจจะดูเหมือนไม่อร่อยแต่ถ้าฟังบ่อยๆอร่อยไปเองเมื่อวานนี้เรามาฟังนางหงา ใครฟังบ้าง ใครฟังนางหงาบนเวทีที่ อิมพีฮะอะไรนะ รามอินทรา เนาะ นั่นแหละฮิตทีวีอะป่ะ นั่นแหละอาตมาฟังนางหงาอยู่ด้วยเนาะ นางหงาเนี่ยแม้จะร้องเพลงที่เราเคยฟังมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง แต่นางหงามีไอเดีย มีคำพูดคำจาแทรกระหว่างเพลง เนื้อหาสาระดีนะ เมื่อวานนี้มีความรู้อยู่ความรู้หนึ่งซึ่งอาตมาไม่เคยรู้มาก่อน ฟังจากนางหงาถึงได้รู้ ความว่า คนที่แต่งเพลงเดือนเพ็ญ แสงเย็นเห็นอาราม นภาแจ่มนวลดูงาม อะไรทำนองเนี้ย เมื่อคืนนางหงาก็ร้องด้วย ผีหรือในผีอัศนีพลจันทร์ ถามว่าเป็นคนที่ไหนทราบไหม เป็นคนราชบุรี ราชบุรีมีคำขวัญประจำจังหวัดว่าอะไร โยม ราชบุรีมีคำขวัญประจำจังหวัดว่าอะไร คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง เมืองโอ่งมังกร วัดขนอนหนังใหญ่ ตื่นใจถ้ำงามตลาดน้ำดำเนินเพลินข้างคาวร้อยล้านย่านยี่สกปลาดีจังหวัดราชบุรีของเรา เมื่อวานนี้ถึงได้ทราบว่า ในผี อัศนีพลจันทร์ที่นางหงาพูดถึงเนี่ยเกิดที่จังหวัด ราชบุรี และเกิดที่อำเภอโพธาราม เกิดที่อำเภอโพธาราม พอดีเมื่อวานนี้อาตมาไป โพธาราม ไปเยี่ยมป่าโพธาราม ซึ่งเป็นป่าที่เป็นฟาร์มหมูเก่า เป็นเล้าหมูเก่า บริจาคทั้งฟาร์มหมูและที่ดิน10 ไร่ ราคาหลายสิบล้านบาท ให้กับมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน ยิ่งไปกว่านั้นก็คือคุณแม่ เจ้าของที่ดินนะหมายความว่าท่านไม่ใช่เป็นคุณแม่เจ้าของที่ดินนะ แต่เป็นคุณแม่ลูกสาม ท่านเป็นเจ้าของที่ดินนะ ท่านไม่ใช่แค่บริจาคให้กับมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนโดยการโอนที่ดิน และเสียค่าโอนประมาณ 3-4 แสนบาท คือทั้ง บริจาคที่ดินด้วย เสียค่าโอนที่ดินประมาณ 3-4 แสนบาทด้วย ยิ่งไปกว่านั้นทุกวันนี้ท่านยังเป็น พนักงานประจำ ที่ดินป่าโพธาราม ท่านขี่มอเตอร์ไซค์มาดูแลงาน รีโนเวท นะปรับปรุงพื้นที่บริหารจัดการต่างๆนานาอย่างดีแหละแต่ที่เราจะต้องหาคนงานไปดูแลปรากฏว่าคุณแม่ลูกสามเจ้าของที่ดิน กลับกลายเป็นคนไปดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด จนกระทั่งสถานที่เล้าหมูเก่า ฟาร์มหมูเก่า อยู่ในสภาพที่ดีมาก เปลี่ยน ฟาร์มหมูไปสู่ความหมาย คิดดูก็แล้วกัน คือเปลี่ยนฟาร์มหมูซึ่งเคยเลี้ยงหมูถึง 20,000 ตัวเนี่ยพี่น้องฟังดูก็แล้วกัน เลี้ยงหมูถึง 20,000 ตัวเนี่ย เปลี่ยนเป็นสถานที่อันเป็นบุญกุศลเนี่ย จนกระทั่งปัจจุบันนี้ ผ่านมาไม่กี่เดือนเองปรากฏว่าบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนจากนรกกลายเป็นสวรรค์ยังเห็นได้ชัดเลยทีเดียว เมื่อวานนี้ฟังนางหงา อาตมาถึงได้บอกว่าโอ้โห อัศนีพลจันทร์เนี่ยเดือนเพ็ญเนี่ย คนแต่งเนี่ยเกิดที่โพธารามจังหวัดราชบุรีนี่เองเนาะ อันนี้น่าประทับใจมาก ถึงได้บอกกับพี่น้องว่าเราอย่าดูหมิ่นนะ คนที่เราคุ้นเคยเราเพลงที่เราเคยฟังไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ อย่างเมื่อวานนี้นางหาร้องเพลงอะไรบ้างนะ1คนตีเหล็ก2ดอกไม้ให้คุณ3เพลง นะเดือนเพ็ญ เนาะเพลงเดือนเพ็ญ อีกเพลงหนึ่งนางหงาบอกแต่งใหม่ๆ เป็นเพลงป่า อะไรนะป่าอาหารหรือเปล่า ป่าอาหาร ขอโทษถ้าจำผิด แต่ในที่สุดก็เป็นเพลงเกี่ยวกับเรื่องอาหารและป่านั่นแหละ นางหงาเนี่ยสุภาพเรียบร้อยมาก เวลาพูดจาขั้นในระหว่างเพลงเนี่ยเนาะ มีความเป็นผู้ดีสูงมาก เนาะเท่าที่ฟังเมื่อคืนนี้ อาตมาก็พยายามเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆฟังอะไรมาก็นั่งจด มีความรู้อะไรใหม่ๆซึ่งเราเคยตกประเด็นนี้ ก็จดเอาไว้เป็นความรู้สำหรับตน แล้วก็ทักทายโอภาปราศัย ไปเรื่อยๆเมื่อกี้นี้ฟังนักเพลง ที่มาร้องบนเวทีของเราเนี่ย อาตมาก็เลยได้ความรู้ว่าคนที่เป็นนักเพลงเพื่อชีวิตเนี่ย ก็จะจัดอันดับนักร้องเพลงเพื่อชีวิตในระดับพี่ๆ เช่นน้าหงา น้าซู น้าหมูน้าเสกเห็นไหมฟังแล้วเสียคล้องจองกันดีไหม น้าหงา น้าซูน้าหมูน้าเสก แล้วก็ อื่นๆ ที่ นั่นแหละแต่ที่อาตมา ผูกเองเมื่อกี้เนี่ยฟังจากนักเพลงข้างหลังของเรา น้าหงา น้าซูน้าหมูน้าเสก ก็ถือว่าเป็นนักเพลงเพื่อชีวิตเราจะสังเกตว่า นักเพลงเพื่อชีวิตเนี่ย จะพยายามรักษาสิ่งสิ่งหนึ่ง จะโดยรักษาโดยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่รู้ นั่นก็คือ ความไม่รวย <laughs> โยมพอจะเข้าใจไหม คือถ้าโยมอยากจะทำงานเพื่อจิตวิญญาณเนี่ยเพื่อสติปัญญาเพื่อจิตใจของมนุษย์เนี่ย คนทำงานเพื่อจิตวิญญาณเพื่อสติปัญญา เพื่ออาหารภายในเนี่ย จะรักษาสิ่งสิ่งหนึ่งเป็นคุณสมบัติประจำตน สิ่งสิ่งนั้นคือความไม่รวย ความไม่รวย ถามว่าทำไมต้องไม่รวย คำตอบคือ ถ้าคุณรวยขึ้นมาเนี่ย คุณจะรักษาจิตวิญญาณ อันบริสุทธิ์ไม่ได้ พี่น้องพอจะเข้าใจไหม ถ้าคุณปล่อยให้ตนเองรวยเนี่ย คุณจะรักษาจิตวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นการเสแสร้ง จะผลิตงานอะไรออกมาเนี่ยหลังจากคุณเป็นเจ้าสัว หลังจากคุณเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยแล้วเนี่ยมันจะเป็นการเสแสร้งจะเป็นเรื่องไม่จริง โยม วิธีการดูพระ โยมฟังไหม วิธีการดูพระ ว่าพระนั้นดีหรือไม่ดีเนี่ย หลักง่ายๆ อยู่ประการหนึ่งให้ดูข้อแรกนะข้ออื่นมีอีกแต่ข้อแรกให้ดูว่าพระรูปนั้นรวยหรือไม่รวย ถ้ารวยเนี่ยให้ดูไว้ก่อนเลยว่าเป็นพระเลวอะ พระรวยเนี่ย เท่ากับพระเลวอะโยมจำไว้ อันนี้เป็นวิธีการดูง่ายๆ